สวัสดีครับเพื่อนๆ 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 ผมกฤติสารนะครับ วันนี้นะครับมาเล่นกันต่อนะครับกับเกม Plants vs Zombies นะครับ ก็ไปกันเลยนะครับ ผมคิดว่าchannel ผมนะครับ Khit TV นะครับ ก็น่าจะไปสู่อินเตอร์ ก็น่าจะเป็น Khit TV อินเตอร์ soon นะครับ เร็วๆนี้นะครับ ผมก็จะ เริ่มมีภาษาอังกฤษอะไรเยอะแยะมานะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ก็เหมือนใน Facebook นะครับ ใน Facebook Fanpage นะครับ ผมก็จะพอพิมพ์อะไร ผมจะพิมพ์ภาษาอังกฤษด้วยข้างล่างนะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ เอาไว้เรียนรู้นะครับได้หลายๆอย่างนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ อะไรนะเมื่อกี้ ใครว่าอะไรนะครับสำหรับMaster First นะครับ บอกผมนะว่าตัวระเบิดอะไรสักอย่างนะครับ ดูก่อนครับ Premium Plant นะครับใน Day 19 นะ Premium Plant ใน Day 19 นะใน Day 19 ตัวไหน ไม่รู้เลยนะครับ ขอบคุณคุณรุ่งเพชรมากนะครับ ที่ส่งให้ผมมาตลอดนะครับ ส่งกลับนะครับ ทำไมไม่รู้ผมได้2อันทุกทีนะครับ พอผมส่งกลับไปแค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ โอเคครับMaster First บอกว่านะ Premium Plant ใน Day 19 นะครับ คือ Escape Route นะครับทำหน้าที่สลับตำแหน่งพืชได้คือสลับ กับมันเท่านั้นนะครับ แถมยังทำหน้าที่ระเบิดได้เมื่อซอมบี้มาใกล้อาจจะเป็น Potato Mine หรือว่า 50 Cherry Bomb Grapefruit นะครับ โอเคนะครับ เล่นด่าน19 เราไม่สนแล้วนะครับ Premium Plant ด่าน19 นะครับ โอเค สลับที่ได้ใช่ปะ ไม่รู้ใช้เป็นไหมนะครับ Master First นะก็ต้องลองดูนะครับ เพิ่มเสียงนิดนึงนะครับ มันไม่มันนะครับ เราสู้ซอมบี้นะต้องเพิ่มเสียง โอ้โหเกลียดไอหุ่นยนต์จริงๆเลย ไหนตัวไหน
The zombies are coming.
ตัวนี้เลย ปัญญดานะผมเล่นไปแล้วนะครับไลเอนเจอร์นะครับไอตัวนี้นี่เอง ผมไม่รู้ใช้เป็นหรือเปล่านะครับ แต่จะเก็บไว้ลองดูนะครับ ว่าใช้เป็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ สะท้อนไปนะครับเรา ไว้ตรงนี้แล้วกันตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่งใช่ป่ะเล่นอย่างนี้ใช่ป่ะ อ้าวแบบนี้ก็หวานหมูละสิ เฮ้ยทำไมไม่ตายทีตัวนี้เนี่ย โอ้โหเกือบไม่ตายเว้ย ยิงไปเลยต่อส้มโอเค มันยิงโดนไหมเนี่ยสรุปเนี่ย งี้ปะ รึบงี้ปะ โอ้ เล่นนี้เลยใช่ไหม ต้องเล่นกลับไปที่เดิมแล้วนะครับแบบนี้ ไปนะผมยิงไปต่อส้มตายไหมไม่ตายโดนไอ้หมึกกินเว้ย โอ้หมึก โอ้โหตายแบบนี้ สวยแล้วโดนหมึกอัดนะครับ อ๋อผมรู้แล้วผมลืมอะไรไปนะครับ เฮ้ยมันโยนไปข้ามมันโยนข้ามฟากได้เลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวรอไถนะครับแบบนี้ ไปจัดการไปเถอะครับไม่ต้องซีเรียสนะปล่อยมารีบมารีบมารีบมา ใช้ <laughs> ไม่เป็นนะครับ เรียบร้อยครับ <laughs> ชนะมาได้ไงก็ไม่รู้นะครับตื่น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  โอเคขอบคุณมากนะครับ Master First นะครับถ้าไม่บอกผมก็คงไม่รู้แล้วว่ามันสลับกันได้นะครับ โอเคนะครับแต่ก็ใช้ดีนะผมว่า มันเหมือนมันประหยัดอะ ถ้ามันใช้50นะโอ้โหมันเป็นตัวที่ดีมากเลยผมว่า อะไรทำไมเราไม่ผ่านด่านสักทีเนี่ย เกิดอะไรขึ้น มาแล้วนะครับเรา next level นะครับ ด่านที่20นะครับเรา โอ้โหอยู่ข้างหน้าเลยนะ หน้าไปเป้า น่าจะต้องใช้ตัวโล่นะครับ ตัวโล่นะครับแล้วก็ตัวไหนอีกตัวหนึ่ง ตัวอะไรที่มันสามารถยิงได้หลายๆ ตัวนี้แล้วกัน ไม่เอาดีกว่า เฮ้ยทำไมตัวสุดท้ายมันคิดยากจังเลยใช้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เอาตัวพิษนี่แหละทางนั้น ผมอยากรู้ว่าไอ้เนี่ยมันมีไว้ทำอะไรมันล่อเราปะ ถ้าเราไปวางไว้จะเกิดอะไรขึ้น เราได้เลยนี่หว่า มาแล้วเว้ย เร็วจริงทำไมมันเร็วเยี่ยงนี้ อุ๊ปส์โอ้เอาไม่ทันเลย เอ้า ผิดตัว บ้าไปแล้วเรา ไม่เป็นไรนะครับได้ไหนก็ได้เท่านั้นแหละนะครับเราไม่ซีเรียสมาก อ้าวมันเตะได้เหรอ ผิดไป โอ้โห ผมรู้สึกผมมาผิดด้านผิดทางอะไรสักอย่างแบบนี้นะครับยังไงก็ไม่รู้นะครับ ต้องใส่โล่แล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวมันไม่ได้การนะครับ เราปล่อยมันใส่ไปก่อนนะครับเราไม่ซีเรียส กระโดดไปกระโดดมานั่นแหละนะพวกนี้นะครับ ผมจะลองไม่ใช้ของดูซิว่าจะสู้ได้หรือเปล่า โอ้โหมาลอยหลังเฮ้ย เซ็งมากนะเนี่ย โอ้โห โอ้ อะไรของมันวะเนี่ย โอ้ ตายหมดเลยผมรอดบนน้อนี่ เฮ้ยตัวนี้ดีมากเลยเพราะมันตีกระจายมากเลยนะครับ ไอตัวดึกไอตัวโยนระเบิดนี้ ลองโยนดูเป็นไร โอ้โห อะไรไม่รู้นะครับ รู้อย่างเดียวนะครับ เรายิงได้ก็พอนะครับ เราไม่ต้องซีเรียสมาก อ้าวมันไม่โดนพิษเหรอตัวนี้ ตายเลยผมไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ สู้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ โดนพิษไหมแบบนี้ โอ้โอ้สู้ได้ปะน้อนี่ ไม่น่าสู้ได้นะครับ ต้องใช้ของแล้วล่ะแบบนี้ เราต้องเล่นของนะแบบนี้ โอเคเล่นของสุดท้ายนะครับไอตัวนี้แหละนะครับ ไอ้บ้าเอ้ยเสียของเลย ได้ท่ออะไรไม่รู้นะครับ คูโบต้าหมด <laughs> อะไร3 คันนะครับคูโบต้าหายไปนะครับ คูโบต้าคืออะไรครับ สวัสดีครับ อารอนนะครับC5นะครับจากประเทศลาวนะครับสวัสดีครับนะครับก็ที่จริงผมมี แฟนๆประเทศลาวด้วยนะครับ <laughs> ที่จริงนะครับ เป็นอะไรที่ผมก็ดีใจนะครับที่ประเทศเพื่อนบ้านนะผมก็คนอีสานเนาะก็เพื่อนบ้านกันนะครับเรา ที่จริงเราอยู่อาเซียนด้วยกันนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเราน่าจะเกื้อกูลช่วยเหลือกันนะครับ เป็นอะไรที่ถูกต้องมากนะครับ ผมก็ไปเที่ยวลาวก็ไม่กี่ครั้งนะครับแต่ว่ามันก็รู้สึกดีนะครับเป็นอะไรที่แบบบ้านดีนะครับเหมือนกันนะครับ ไม่แตกต่างกันมากเลยนะครับ20แล้วนะครับผ่านไปแล้วนะครับต่อไปก็ด่านที่21แล้วใช่ปะเมื่อกี้เหมือนผมผ่านมา2ด่านนะ โอเค yes นะครับ ก็วันนี้ก็ คลิปละ2ด่าน2ด่านไปเรื่อยๆแล้วนะครับเราไม่รีบนะครับ ขอบคุณนะครับคุณลุงเพชรนะครับ ส่งให้กลับให้กันสักรอบสิ โอ้อันนี้ไม่ใช่นะ นี่ส่งให้คนอื่นนะครับ ไม่เป็นซีเรียสนะครับเรา Highway to Danger Room นะครับ โอเคนะครับก็เป็นอะไรที่ endless mode นะครับไม่มีวันจบนะครับ ตามคุณ Master First บอกมานะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับเราก็ไปเล่นอีเวนต์ซะหน่อยนะครับ <laughs> ก่อนที่จะจากกันนะครับ โอ้โห กินก่อนเลยผมกินไหนอะ ไอตัวลูกแพรนี่มันทำอะไรได้นะ ใส่ไปเดี๋ยวรู้เองนะครับ อุ๊ปส์ เวรกรรมละ สงสัยต้องอยู่ใกล้วะ ปึ๊บ ใส่ไปโอ้โหทีเดียวตาย ผมจะสู้ยังไงวะเนี่ยพวกเนี้ย อ่ะลองใส่ไปดูดิเกิดอะไรขึ้น โอ้โหโหดเว้ย เอาอีกเมือง เฮ้ยเฮ้ยมาใกล้แล้ว เอาใกล้ๆหน่อยก็ได้โอ้ใกล้ๆหน่อยก็ได้พี่ ใช่ผมใช้กี่ตัววะเนี่ย เอ้ย แบบนี้ก็ตายสิเรา เฮ้ยเฮ้ย สู้ไงวะเนี่ย จัดไปเรา เอ้าหายหมดเลย จัดไปเรา สู้ไงวะเนี่ย ผมไม่อยากใช้ของเปลืองนะครับ เราป้องกันไว้นะครับเรา เพราะว่าทางอื่นมันมีนี่หมดไง น่าจะชนะแล้วแหละรีบเลย ไปแล้วรีบไปรีบไปรีบไป เพราะมันมีตัวไถหมดนะครับเราก็เลยพอชนะได้นะไม่งั้นนี่ผมก็ลำบากเลยว่าชนะไงวะเนี่ย ให้มันไถไปดีกว่านะครับเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าจะได้จัดการไอ้พวกข้างหลังด้วยแค้นมันนะครับอ้าวตายแล้วซะงั้นยังไม่ได้ไถมันเลย yes นะครับชนะมาได้นะครับ เต้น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 โอ้โหได้เพชรมา10อันนะครับ คุ้มมากนะวันนี้นะครับ The Mighty Squash นะครับ แพงไหมเนาะ Mighty Squash นะครับ ผมรู้แล้วว่าคูโบต้าคืออะไรนะครับคราวนี้นะครับผมก็คิดตั้งนาน เอ๊ะ Master First บอกคูโบต้าคูโบต้านะก็คือรถไถนั่นเองนะคูโบต้าจริงมันเป็นไอ้นั่นเด้มันเป็นไอ้ตัวไถหญ้านะมันไม่ได้เป็น รถไถแบบรถไถบ้านเรานะครับเป็นรถไถหญ้านะ ตัดรถตัดหญ้านั่นเองนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะที่ชมนะครับ <laughs> จบแล้วนะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณ สีหานะครับที่เป็นห่วงนะผมนะกินข้าวด้วยนะครับมาจากลาวนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Khit TV นะครับก็อย่าลืมเชิญชวนเพื่อนๆนะครับของคุณนะครับมาด้วยนะครับมา subscribe ไว้นะครับเดี๋ยวผมก็มาสดบ่อยนะครับแต่ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับที่ลาวก็น่าจะเวลาเท่ากันแล้วนะครับ คูโบต้าแพงนะครับก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะดีนะคูโบต้ามันค่อยขายดีเนาะ น่าใช่ปะน่าใช่ปะ เหมือน iPhone เหมือน Samsung พวก SS ทั้งหลายนะครับพวกโน้ตนะมันแพงแต่มันใช้ดีนะประมาณนั้นแหละนะ ผมใช้เนี่ยแหละนะครับในการ cache นะครับถ้าใครไม่รู้นะครับNvidia นะครับ Shield นะครับ แท็บเล็ตนะครับ แพงนะครับแพงมากนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับว่ามันดียังไงนะครับ มันดีกว่าแน่นอนแหละนะครับดีกว่า iPhone ดีกว่า Samsung ทุกอันนะครับประมาณนั้นแหละนะเพราะว่ากราฟิกมันเป็น custom graphic นะครับมันเป็นกราฟิกที่ เขาทำขึ้นนะครับไว้เล่นเกมโดยเฉพาะนะครับประมาณนั้นแหละนะครับสำหรับ แท็บเล็ตผมนะครับประมาณนั้นนะครับ อ่ะ เบเลเซียเกมเมอร์นะครับมาแล้วก็จบพอดีเลยก็คอยดูต่อไปนะครับไปดูคลิปก็ได้นะครับผมไลฟ์เสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็นคลิปนะครับโอเคนะครับก็เจอกันใหม่ในวิดีโอข้างหน้านะครับกับผมกฤติสันนะครับ <laughs> ด็อกเตอร์ซอมบอสครับก็มาตลอดนะครับ กับ Master First นะครับตอนนี้เป็นเจ้าแห่งพลังซอมบี้นะครับแล้วไปแล้วนะครับ ใน channel ผมนะครับสองคนนี้แหละนะครับ <laughs> ก็เจอกันใหม่จริงๆนะครับในวิดีโอข้างหน้านะครับกับผมกฤติสันนะ and I will see you again ครับ in the next video นะครับไปนอนกันแล้วนะครับพรุ่งนี้ยังทำงานต่อนะครับวันศุกร์นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ